Hello.
อ๋อ
Hello.
อ๋อ
ลูกอยู่อยู่
พ่อจ๋า
ที่ชิมิเขียวที่สุดในประเทศไทย
พ่อ ลูกร้องเพลงอยู่แล้วพ่อวิ่งไปทำอะไรอ่ะ แล้วพ่อวิ่งไปทำอะไรอ่ะ
เออ แม่น
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อีสา ปลั๊กไฟหลุด กูเลยย่างไปเปลี่ยนให้ซื่อ
โอ้ เพราะว่า
ถ้าปลั๊กไฟหลุดไฟก็ต้องดับหมดสิคะพ่อ
มันดับ
ปลั๊กไฟหลุดไฟก็ต้องดับหมดสิคะพ่อ
มันดับ ว่างั้นพ่อหัวแต่ไปเสียบ
ตั๋วลูกว่าจังใด จึงเลยไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพ่อนั่งกินกัน พ่อบอกลูกคนนี้จังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาแม่นุชบังใจ ถ้าบ่รู้ตนอาอาย กะย่านยาหอยแน่เด้อ
แม่นุชนั่นล่ะ แม่น้ำอุ่นล่ะ พาพ่อกินมื้อนี้
<laughs>